ทุกท่านคงเคยได้ยินข่าวมาแล้วว่าสหราชอาณาจักร อิตาลี และญี่ปุ่น ได้ร่วมมือกันพัฒนาเครื่องบินรบในยุคที่ 6 ที่มีชื่อว่า Tempest ซึ่งบริษัทที่มีส่วนเกี่ยวข้องในโครงการดังกล่าวก็คือ BAE Systems จากสหราชอาณาจักร Leonardo จากอิตาลี และ Mitsubishi Heavy Industries จากญี่ปุ่น ซึ่งมันก็ไม่ใช่เรื่องแปลก ในปัจจุบันหลายชาติต่างออกมาเปิดเผยว่าตนกำลังพัฒนาเครื่องบินรบในยุคหน้า ซึ่งมีทั้งการประกาศพัฒนาอากาศยานโดยลำพัง และประกาศเป็นโครงการระดับนานาชาติ แต่ที่แปลกก็คือเมื่อไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมา BAE Systems จากสหราชอาณาจักร ได้เปิดเผยว่าพวกเขากำลังร่วมมือกับ Leonardo จากอิตาลี และ Mitsubishi Heavy Industries จากญี่ปุ่น ในการพัฒนาแนวคิดใหม่ของเครื่องบินรบรุ่นต่อไปที่มีชื่อเรียกว่า Global Combat Air Programme หรือ GCAP โดยที่ไม่ได้กล่าวถึงโครงการพัฒนาเครื่องบินรบ Tempest ที่ประกาศการพัฒนาก่อนหน้านี้ทำให้มีการคาดการณ์ว่าโครงการพัฒนาเครื่องบิน Tempest และโครงการพัฒนาเครื่องบิน GCAP ใหม่เป็นโครงการเดียวกัน คือการปรับปรุงโครงการเดิมด้วยการออกแบบแนวคิดใหม่ของเครื่องบินรบรุ่นต่อไป เนื่องจากเป็นเรื่องที่ยากมากที่พวกเขาจะพัฒนาอากาศยานรบที่ล้ำหน้าที่สุดพร้อมกันมากถึง2รุ่น และนอกจากนั้นผู้เกี่ยวข้องกับโครงการยังได้แสดงแนวคิดการออกแบบเครื่องบินรบรุ่นต่อไป GCAP ในงาน Farnborough International Air Show อีกด้วย ซึ่งจากภาพ GCAP เป็นเครื่องบินที่มีขนาดที่ใหญ่มาก แตกต่างจากรูปแบบเดิมของเครื่องบิน Tempest ที่หลายสื่อได้เปิดเผยออกมาก่อนหน้านี้มากพอสมควร โดดเด่นด้วยปีกสามเหลี่ยมขนาดใหญ่ ดูผิวเผิน รูปร่างคล้ายกับเครื่องบิน F35 ของสหรัฐอเมริกา โดยเฉพาะการออกแบบช่องรับอากาศของเครื่องยนต์นั้นคล้ายกันมาก แต่มีปีกขนาดที่ใหญ่กว่า ไม่มีแผนหางระดับ มีแผนหางดิ่งแบบคู่ รูปตัว V มีที่นั่งเดียว จากข้อมูลที่มีการเปิดเผยในตอนนี้ GCAP เป็นเครื่องบินเทคโนโลยีสเตลท์มีเซ็นเซอร์แบบบูรณาการขั้นสูง และระบบข้อมูลที่เชื่อมโยงกัน ซึ่งขับเคลื่อนด้วยปัญญาประดิษฐ์และสถาปัตยกรรมคลาวด์มีระบบอาวุธอัจฉริยะ และเรดาร์รุ่นใหม่ สามารถควบคุมและทำงานร่วมกับอากาศยานไร้คนขับได้ ส่วนนักวิเคราะห์เมื่อพวกเขาได้เห็นภาพเครื่องบินจำลอง พวกเขาก็ได้คาดการณ์เพิ่มเติมว่า นอกจากข้อมูลข้างต้น การมีปีกขนาดใหญ่มาก น่าจะเป็นการออกแบบเพื่อเน้นให้มีความสามารถในการบรรทุกเชื้อเพลิงได้มาก หรือก็คือเน้นทำให้เครื่องบินบินได้ไกล รูปร่างของเครื่องบินน่าจะทำให้เกิดแรงต้านอากาศต่ำ ทำให้เครื่องบินใช้เชื้อเพลิงได้อย่างมีประสิทธิภาพ ปีกขนาดใหญ่ และเครื่องบินที่มีแรงต้านต่ำ น่าจะทำให้เกิดแรงยกมหาศาล ทำให้สามารถบรรทุกอาวุธไว้ภายในได้มาก และดูเหมือนกับว่านักออกแบบจะไม่ได้ออกแบบให้เครื่องบินมีความเร็วสูง หรือความคล่องตัวในการรบระยะประชิดเหมือนกับเครื่องบินรบในยุคปัจจุบัน สรุปก็คือนักวิเคราะห์มองว่าการออกแบบ GCAP นั้น เน้นความสามารถในการทำให้ศัตรูตรวจจับได้ยาก โดยการออกแบบที่ล้ำสมัย เครื่องบินสามารถเบี่ยงเบนทิศทางของคลื่นเรดาร์ได้ดี มีวัตถุดูดซับเรดาร์ขั้นสูง จำกัดความเร็วเพื่อลดการปล่อยสัญญาณความร้อน บินได้ไกล บรรทุกอาวุธได้มาก เครื่องบินรบยุคใหม่จะสู้กันด้วยอาวุธระยะไกล มากกว่าการสู้กันด้วยอาวุธระยะใกล้ หรือการ dogfight ระยะประชิด ความเร็วและความคล่องตัวของเครื่องบินไม่ใช่ปัจจัยสำคัญในการรบอีกต่อไป เจ้าหน้าที่หลายคนในหลายกองทัพ รวมถึงผู้เชี่ยวชาญจากหลายสื่อ คาดการณ์ว่าการพัฒนาเครื่องบินรบในยุคที่ 6 เป็นเรื่องที่ทำได้ยากมาก ไม่ว่าจะพัฒนาขึ้นโดยลำพัง หรือร่วมมือกับต่างชาติในการพัฒนาก็ตาม อย่างน้อยชาติที่กำลังพัฒนาเครื่องบินรบในยุคที่ 6 ในปัจจุบัน จะต้องใช้ระยะเวลาอีกอย่างน้อย1ทศวรรษในการพัฒนาเครื่องบิน และยังต้องใช้งบประมาณอีกมหาศาลในการพัฒนาเครื่องบินอีกด้วย ด้วยความกังวลเรื่องระยะเวลาและงบประมาณที่จะต้องใช้ในการพัฒนาโครงการทำให้เจ้าหน้าที่หลายคนในหลายกองทัพ รวมถึงผู้เชี่ยวชาญจากหลายสื่อกังวลอย่างมากว่า โครงการพัฒนาเครื่องบินรบในยุคที่ 6 ของหลายชาติ ไม่เว้นแม้แต่โครงการของสหรัฐอเมริกาจะไม่มีความแน่นอน ซึ่งอาจจะนำไปสู่การยุติโครงการ การพักการพัฒนาโครงการ หรือการลดความสำคัญของโครงการลง เนื่องจากพวกเขาต้องใช้งบประมาณไปกับความตึงเครียดในปัจจุบัน และเพื่อเตรียมความพร้อมสำหรับสงครามที่อาจเกิดขึ้นได้ทุกเมื่อในปัจจุบัน